เราต้องการใช้แท็บเล็ตหนึ่งเครื่องกับรถสองคัน เราได้สาธิตไปแล้วว่ามันสามารถทำได้ ทีนี้วิธีการตั้งค่าเบื้องต้น เราจะทำมันยังไง ตามมาดูกันครับ วิธีการตั้งค่าก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เริ่มจากการที่เรา activate นะครับตัวแท็บเล็ตทันทีที่เราเปิดกล่องมาแล้วเนี่ยเราก็เปิดเครื่อง แล้วทำให้เครื่องอยู่ในสถานะที่พร้อมใช้งานนะครับ ยังไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องต่อ Play Store หรืออินเทอร์เน็ตอะไรก็ได้นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องทำขั้นตอนเหล่านั้นครับ ก็หลังจากที่เราทำการ activate ตัวแท็บเล็ตเสร็จแล้วนะครับ ยังไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเข้าไปที่ Play Store หรือเข้าไปที่ การเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi เลยทั้งสิ้นนะครับ ขั้นตอนแรกคือหลังจาก activate เสร็จหน้าจอแบบนี้แล้วนะครับ เราก็แค่ติดตั้งตัวแท็บเล็ตเข้าไปที่ตัวรถยนต์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราติดตั้งไปแล้วนะครับ เราก็เปิดสวิตช์ เอ ซี ซี ให้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวเครื่องที่ติดขึ้นมา เราก็แตะไปที่ไอคอน ค้นหาอุปกรณ์หรือในชื่อภาษาอังกฤษเขียนว่า search device นะครับ ซึ่งครั้งแรกนะครับ หลังจากที่เรา activate มันจะมีข้อความนะครับ แจ้งในเรื่องของประเภทของสิทธิ์ในการเข้าถึงและการใช้งานนะครับ ตามกฎและเงื่อนไขของการใช้งานแอปพลิเคชันทั่วไป หลังจากที่เรากดยอมรับสองครั้งแล้วหน้าจอจะมาปรากฏหน้านี้นะครับ ให้เราแตะไปที่สัญลักษณ์เหมือนตัวมือถือ แตะเข้าไปที่ค้นหาอุปกรณ์ นะครับ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับ เพราะว่าตัวแท็บเล็ตเนี่ยเขาจะถามในการเข้าถึงสิทธิ์ในการควบคุมตัว Smart Receiver นะครับ เราต้องกดยินยอมนะครับ เพื่อที่จะทำให้เครื่องเนี่ยใช้งานได้อย่างราบรื่นเสถียรแล้วก็ เข้าถึงส่วนต่างๆของการใช้งานอย่างรวดเร็วรวมถึงในเรื่องของการเข้าสู่ระบบการใช้งานเกียร์ถอยหลังนะครับ เพื่อการแสดงแสดงเตือนที่หน้าจอ จากนั้นเนี่ยมันก็จะมีตัว เอส พี เอช ปรากฏมา ตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งที่เราจะเชื่อมต่อคือเป็นเครื่องหลักตัวนี้นะครับ แตะเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวเครื่องจะมีการถาม PIN code นะครับ แล้วกดจับคู่นะครับ หรือภาษาอังกฤษเขียนว่า pair นะครับ สังเกตไฟกระพริบตอนนี้จะเปลี่ยนนะครับ จากสีขาวกระพริบแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ เสร็จขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าขั้นตอนของการเชื่อมต่อตัวที่หนึ่งสามารถที่จะทำการเชื่อมต่อได้เสร็จสิ้นแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือที่เหลือก็คือเราอาจจะไปตั้งค่าเรื่องของ การสแกนคลื่นความถี่วิทยุ ซึ่งปกติพื้นฐานเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อย กิโลเฮิรตซ์แต่ในบ้านเราเนี่ย การค้นหาคลื่นเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ สังเกตได้ง่ายๆคือในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีคลื่นลงท้ายด้วยจุดสองห้า จุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าเราต้องการให้การค้นหาละเอียดเนี่ยนะครับ เราก็แตะเข้าไปที่ตรงจุดนี้ให้เปลี่ยนค่าเป็น ห้าสิบ การค้นหาก็จะสามารถหาสถานีย่อยที่ลงท้ายด้วยจุดสองห้าหรือจุดเจ็ดห้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ส่วนการตั้งค่าบนปุ่มรีโมทควบคุมพวงมาลัยเนี่ยครับ เราก็ออกมานะครับ ย้อนกลับมาหนึ่งหน้านะครับ ย้อนกลับมาหนึ่งหน้านะฮะปิดกดเครื่องหมายปิด แล้วก็เข้ามาที่ตัว System นะครับหรือระบบ จากนั้นเนี่ยก็เลื่อนลงมาตัวควบคุมพวงมาลัยนะครับ ตัวล่างคือเป็นตัวพารามิเตอร์ที่เราตั้งสำเร็จรูปตัวกลางเนี่ยนะครับจะใช้เชื่อมต่อผ่านในกรณีรถที่เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อผ่าน แคน bus นะครับเราก็จะต้องมาตั้งค่าเป็นตัวกลางแทนนะครับแต่ตัวล่างเราเลือกประเภทของรถที่เราจะใช้ จากนั้นก็จะกดปุ่มยืนยันบวกกับลบแค่สองปุ่ม ถ้าคำสั่งตรงนะครับ กดบวกตัวเครื่องจะสั่งให้เปลี่ยนเป็นกดปุ่มลบนะครับ ถ้ากดปุ่มบวกแล้วก็ลบแล้วและคำเตือนต่างๆดับไปก็แสดงว่าการใช้งานเนี่ยถือว่าการตั้งค่าเหล่านั้นเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นในการใช้งานเครื่องที่หนึ่ง ครับ ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปเมื่อเราปิดเครื่องแล้วนะครับ แล้วเราลงจากรถ เราจะไปใช้งานเครื่องที่สองนะครับ เราก็แค่ถอดตัวนี้นะครับ แท็บเล็ต ไป snap เครื่องที่สอง นะครับ แล้วก็ทำการเปิดสวิตช์กุญแจ นะครับ เครื่องที่สองเราก็ทำงานเครื่องที่หนึ่งเพียงแต่ว่ากระบวนการหรือขั้นตอนมันจะน้อยกว่านะครับ ถ้าช่วงเราเปิดหน้าเดิมค้างเอาไว้ที่การเชื่อมต่อ Smart Receiver เนี่ยนะครับ มันก็ขึ้นมาหา Search Device แต่ถ้าเราปิดทั้งหมดเนี่ยนะครับ ถ้าปิดทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ กรณีเราปิดหน้าด้านทั้งหมดเนี่ย เมื่อเรา snap เข้าไปหรือทำการติดตั้งตัวแท็บเล็ตเข้ากับตัวแท่นยึดนะครับ เราก็กดเหมือนเดิมฮะ ค้นหาอุปกรณ์ นะครับ แล้วก็แตะว่า Search Device นะครับ ตัวเครื่องก็จะค้นหาเจอเป็น เอส พี เอส ที ยี่สิบ บี ที เหมือนกันแต่จะเป็นคนละเครื่องกันละเพราะสังเกตว่าไฟตรงนี้ไม่ติดใช่ไหมครับ เราจะเชื่อมต่อสังเกตว่าตรงนี้จะเป็นสีขาวอยู่นะครับ เมื่อเราแตะแท็บนะครับ ตัว S เอส พี เอส ยี่สิบ บี ที พินโค้ดกลับมายืนยันใหม่ จะเป็นรหัสของการยืนยันของเครื่องนี้แล้วนะครับ เราก็กดยืนยัน นะครับ ยืนยันการจับคู่ ไฟปุ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้วนะครับ เพียงแค่นี้นะครับสองเครื่องนี้ก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับ เข้ากับอุปกรณ์แท็บเล็ตเพียงเครื่องเดียวได้ นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ แต่การทำขั้นตอนเหล่านี้จะต้องทำตามกระบวนการที่เราแนะนำเพื่อที่จะทำให้การเข้าถึงการควบคุมต่างๆของเครื่องสามารถทำได้อย่างราบรื่น แล้วก็ใช้งานได้อย่างรวดเร็ว นะครับ ก็สำหรับการใช้งานตามที่ลูกค้าร้องขอมาให้เราช่วยทำการพิสูจน์ว่ามันสามารถทำกระบวนการที่ทำให้การใช้งานเนี่ยง่ายแล้วก็ สะดวก เพราะว่าไม่ต้องลงแอปกันบ่อยๆนะครับ เราก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า จุดเด่นของตัว Pioneer Smart Receiver กับ Tablet มันสามารถใช้งานได้อรรถประโยชน์จริงๆ ก็พบกับสาระดีๆจากเราได้นะครับ กับ Pioneer Thailand Channel ติดตามกันนะครับในตอนต่อไปขอบคุณครับ